แต่ดัง
ตรงคอนโซลอะไรสวยงามลายมงลายไม้
ต่างจากรถกูเลย ดังทั้งคันยกเว้นแต่กับวิทยุ
<laughs> จริงเหรอของมึงไม่ดังเหรอ
ฮะ
ของมึงไม่ดังเหรอ
โอ้ยดังทั้งคันยกเว้นแต่วิทยุไงกูบอกอยู่ อันนี้แอร์แอร์มันไม่เย็นใช่ไหมพี่มันเหมือนมีพัดด้วยทำไมต้องเอา
อ่า อันนี้อันนี้พัด
อันนี้พัดเอาเอาไว้เอาไว้พัดนะฮะ
เตรียมเตรียมไว้ให้คนถ่าย
มีอยู่สองอัน เขาออกแบบมาเพื่ออย่างเงี้ยนะ
ยังไงวะ
สายโหน
<laughs> เออหวังเวลาลุยป่าอะ
เออไม่ไปเซ
แพงไหมพี่คันนี้รวมๆกี่บาทพี่
คันนี้พี่แต่งก็ ทำไปทำไปเรื่อยๆก็ตก เกือบสามแสนนะ
Let's go. Yeah, I don't know where she came from, but goddamn, I wanna say something.
โย่สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนคนทางช่อง YouTube Old School นะครับ แล้วก็วันนี้ผมมากับเพื่อนผมนะครับ นิกนะฮะวันนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะ อ่า เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูรถอะไรกันเพื่อน
วันนี้ไปดูรถ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะรถ รถวิบากดีกว่าสำหรับคุณนะสายลุย
เฮ้ย ไอ้เหี้ยมันไม่ถึงกับวิบากมันแบบคล้ายๆแบบรถแบบแต่งแนว camper
อ่าใช่แบบว่า
อ่า คล้ายๆคล้ายๆรถข้างหลังเราเนี่ย
เฮ้ยข้างหลังเรานี่มัน camper เหมือนกันแต่ว่าเขา
อ่า
ยังแบบว่าไม่ไม่ใช่ four wheel นะ
อ่า
อ่าคันที่เราจะไปดูนี่คือเป็น four wheel ใช่ไหม
อ๋อนั่นคือลุยได้หมดเลย
ลุยเลย
อ๋อ ได้ได้เพื่อน โอเค เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเจอกับพี่เจ้าของกันดีกว่านะ
อ่าโอเค
ครับว่ะ
ไป
สวัสดีครับพี่อัน
ครับดีครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตไปชมรถพี่อันอีกสักคันหนึ่งนะครับ
ได้ครับ
โอเคครับพี่
กับขนาดคูเปอร์
คูเปอร์เลยพี่ปะลุย โอ้โหเนี่ยครับเพื่อนๆคันในคลิปที่เราจะถ่ายกันวันนี้นะครับ เป็น Isuzu ใช่ไหมพี่
ได้
Isuzu Trooper อ๋อ
คูเปอร์เครื่อง V หก
เครื่อง V6
สามจุดสอง
อ๋อครับ
อันนี้ก็ เป็น Isuzu
ครับ
เป็นเครื่องเบนซินนะครับ
คันนี้ปีอะไรพี่
อันนี้ปีเก้าแปด
โอ้โหเก้าแปด ยุคเก้าศูนย์
รถเก่าแล้ว
ได้ขับไปไหนบ้างเนี่ยพี่
ก็ไปเชียงดงเชียงดาวอะไรมาหมดแล้ว
โอ้โห
น่านเนินไปมาหมดแล้วไปอ้วกลูกกับเมียอ้วกมาหลายรอบ
อ้วกหลายรอบแล้ว
เพราะว่านั่ง อันนี้มันแถวสามก็จะพับขึ้นไปได้
ต้องต้องต้องดูจากฝั่งนู้นนะ
อืม
ดูดิ เฟี้ยวอ่ะ
อืม พับเบาะอย่างนี้ได้เลยนะพี่นะ
อ่าพับเบาะทีนี้ อ่าโครงการต่อไปพี่อ่ะ
ครับ
พี่จะทำเป็นที่นอน
อืม
ก็คือเวลาจอดกลางเต็นท์นอนข้างบนเนี่ยได้สองคน
ครับ
แล้วจะนอนในรถอีกสักสองคน
อืม
ทีนี้พี่แนวทางก็คือเอาลงมานี้พับเบาะ เบาะอันนี้เราก็
อะไรบ้าง
พับปรับนอนไปได้
อ๋อครับ
เสร็จแล้วเราจะมีทำเป็นโครงไม้แล้วก็มีไม้พาดยาว เอ็มลองดึงตรงนั้นหน่อย
ตรงนี้อ่ะพี่
เออ
โอเค อ่า
เนี่ยเอาอันนู้นลงมันก็จะเป็นเป็นสองอันเสร็จแล้วเราก็จะทำเบาะแล้วก็มีไม้พาดยาวมา
เป็น อ่า
แล้วก็จะมีฟูกวางข้างบนเป็นสองท่อน
อืม
ไม้เราก็ทำเป็นสองท่อนคือท่อนแรกเนี่ย
ครับ
วางตรงนี้แล้วก็เปิดมาอีกอันหนึ่ง
อืม
แล้วก็มีฟูก แล้วก็นอนบนรถนี่ได้สองคน
อืม
บนหลังคาคนหนึ่ง
อันนี้เอาไว้แบบไปเที่ยวต่างจังหวัดใช่ไหมพี่ตั้งแคมป์กัน
ในในไปไปเที่ยวหน้าฝน
อ๋อครับคือนอนในรถได้เลย
หน้าฝนเราไม่ต้องการเต็นท์กับพื้น
ครับ
เรานอนบนหลังคากับนอนในรถ
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
แล้วก็ชายทะลงชายทะเลเราจะไม่ลงพื้น
อ๋อ
มันจะเลอะฝนตกไงเราก็จอดนอนได้หมด
จะ แล้วจอดนอนเลยอ่ะพี่
อ่า แล้วเรามีกันศาสตร์มีอะไรครบหมด
คันนี้คันนี้อยู่กับพี่อนันต์ยังพี่
คันนี้ก็อยู่เป็นสิบปีทั้งนั้นแหละรถพี่
โอ้โห สุดยอด
คันนี้แอร์แอร์มันไม่เย็นใช่ไหมพี่มันเหมือนมีพัดด้วยทำไมต้องเอา
อ่า อันนี้อันนี้พัด
อันนี้พัดเอาเอาไว้เอาไว้พัดนะฮะ
เตรียมเตรียมไว้ให้คนถ่าย
มีอยู่สองอัน
เอาไว้ทะเลาะกับเมีย <laughs> เผื่อเผื่อเมียใช้งาน
เออ ก็ประมาณนี้ข้างหน้าก็จะเป็นเอ็มลองเปิดประตูหน้า ข้างหน้าก็เดิมๆหมด แต่ว่าเบาะเบาะเนี่ยที่ไปเย็บลายใหม่
โอ้ยังสวยเลยนะดูดิ
อืม อืม
เบาะเบาะเราก็เย็บตามสไตล์เราแนวแบบคลาสสิก
ครับพี่
ครับ
แนวแนวลายของเบนซ์
อันนี้ไม่ใช่เบาะเดิมมันใช่ไหมพี่
เบาะเดิมแต่ว่าลายไม่ใช่ของมันเออพี่ทำลายใหม่
ปั้นลายใหม่ อ๋อครับพี่
เดี๋ยวขออนุญาตนั่งเป็นบุญตูดหน่อยนะพี่
ตามสบายครับ
โหรถยุคเก้าสิบนะเฮียพูดถึงมันก็น่าใช้นะ
แล้วก็พวงมาลัยเนี่ยเอาของพวงมาลัยโบราณพวงมาลัยของดัตสันมาใส่
เออ สวยเลยอ่ะพี่
เข้าใช่ใช่นี่เป็นไงแต่ดัง
โห ตรงคอนโซลอะไรสวยงามลายมงลายไม้
ต่างจากรถกูเลยดังทั้งคันยกเว้นแต่กับวิทยุ
<laughs> จริงเหรอของมึงไม่ดังเหรอ
ฮะ
ของมึงไม่ดังเหรอ
โอ้ยดังทั้งคันยกเว้นแต่วิทยุไงกูบอกอยู่
<laughs> เดี๋ยวว่าเล่นมุกไอ้สัส เออสวยจริงเพื่อน
นี่ก็จะเป็นเกียร์ออโต้
แผงประตงประตู
ขับสี่ขับสี่
อ
ขับสี่เกียร์ออื
ขับสี่
ม
โต้มี four low four four high
อ่า
อืมวิบากจริงด้วยเออว่ะ
แล้วมันมันเป็นอะไรที่ นุ่มหนึบ
อืมครับ
เขาออกแบบมาเพื่ออย่างเงี้ยนะ
ยังไงวะ
สายโหน
<laughs> เออว่ะเวลาลุยป่าอะ
ไม่ไปเซ
เคยไปลุยพี่อันเคยไปลุยป่าบ้างยัง
เคยแล้วครับก็ไปคลองมะดงคลองมะเดื่อก็ไปมาแล้ว
อืมครับ
อืม
คลองมะเดื่อแล้วก็ พวกดอยพวกเขาลาไปพี่ไม่ได้แบบลุยก็คือเราค่อยๆหยอดไป
อืม ครับพี่
อ๋อ
เราไม่ได้สายแบบไอ้โฟวิวที่เขาแต่งมาสำหรับลุยพลูดอย่างนั้น
อืมครับ
เพราะรถมันจะพัง
อืมครับ
คือเราไปได้หมดเพียงแต่เราก็ค่อยๆไปหยอดๆไป
ก็คือคันนี้ก็พี่ใช้งานปกติเลย
ก็ใช้งานปกติ
วิ่งได้ปกติใช้งานดี
ในเมืองก็วิ่งได้
โอเคพี่
อันนี้อันนี้นี่นี่ของแต่งไหมพี่ลายไม้หรือว่าเป็นของ
อันนี้เป็นลายไม้ของเขาแหละครับ
อ๋อ
คือเป็นของแต่งมันติดมาตอนที่เขาซื้อที่ซื้อมาอยู่แล้ว
อืมโอเคครับป่ะงั้นเดี๋ยวไปลองอะไรต่อพี่หน้า
อ๋อ
ดูห้อง
รถ
เออเครื่อง
เครื่อง
อ่าโอเคดูห้องเครื่องก่อนป่ะ
ก่อน
อันนี้ปั๊มไอ้โลโก้ข้าง V6 นี่คือเครื่อง V6 เหรอพี่
ใช่เครื่อง V หก
โอ
เป็นเครื่อง V หกสูบ
้ เฟี้ยวเลย
สามพันสองร้อย สามพันสามจุดสอง
โอ้โหได้พี่ขอชมหน่อยครับ
เครื่องก็จะ
รถเก่าที่แบบโอ้โหไม่เก่าจริงๆอ่ะเปิดขึ้นมานี่ใหม่กิฟเลยพี่ห้องเครื่อง
ก็เราก็ฉีดเช็ด
โอ้โหพี่ดูแลดูแลรถดีมาก
ลูบไปก็จะดำ
เนอะไอ้ที่รถแบบยี่สิบกว่าปีนั้นน่ะถ้าเทียบจริงอ่ะ
ปกติปกปกติคนแบบ พวกเราขับรถกันเองไม่ค่อยเปิดห้องเครื่องดูหรอกเออ
เออกูไม่เคยเปิด <laughs> รถกูก็ไม่เคยเปิดเช็ดล้างเลย
มันก็ยังดำ
โอ้โหดูคนรักรถจริงๆนะครับเนี่ย เส้นแกรักษารถดีมากห้องคงห้องเครื่องนี่แทบไม่มีฝุ่นเลยครับ
ครับ
ใหม่กิฟนี่เครื่องเดิมมาเลยเหรอพี่
เครื่องเดิมเครื่องเดิม
เออเพิ่งรู้อีซูมีเครื่อง V ด้วย
เครื่อง V
เออทำไมตอนหลังเขาเลิกทำเครื่อง V อ่ะพี่มันไม่ไม่ดีเหรอครับ
ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันอันนี้ส่วนใหญ่ตอนหลังก็จะมาเป็นดีเซล
เออใช่พี่
อ่าเป็นดีเซล
อ๋อนี่เป็นเบนซิน
เบนซิน
อืมครับพี่
ตัวนี้ก็มีของเครื่องดีเซลก็มีนะครับเครื่องดีเซลมีแต่ว่าในไทยก็มีน้อยส่วนใหญ่ก็จะเอามาวางกันเฉยๆแต่ถ้าเป็นรถ
อืม ครับ
เอ่อเป็นดีเซลมาเลยเนี่ยก็มีอยู่ไม่กี่คันนะในไทย
อืมครับพี่ ผู้ผมก็ไม่เคยเห็นจริงๆนะโฉมเนี้ย นี่ก็โช้คฝาโปร่งเดิมด้วยใช่ไหมพี่เอาให้แต่ง
ไม่ใช่อันนี้โช้คติด ของเดิมก็นี่
มันเปิดอ่า
โช้คอยู่นี่
อ๋อนี่ก็ <laughs> เหมือนเดิมเหมือนเดิม
อันนี้เดิมอันนี้ไปติดโช้ค
ซ้ำซ้ำซ้
อ่าสวยเลยพี่
โช้คตรงรุ่น
แพงไหมพี่ตัวเนี้ย
นะ
แพงไหม
ตอนนี้มันก็มีอยู่พันกว่าบาท
เออถูกจัง
พันสองประมาณนั้นพันสองพันหนึ่ง
เฮ้ยหน้าไปติดรถกูนะนี่นะ สวยเลยอ่ะพอดีรถเลยอ่ะ
เนี่ย แลมดงแลมด้าติดได้หมด
อืมอันนี้ล้อล้อก็แต่งเหรอพี่
ล้อเดิม
อ๋อล้อเดิมโหใหญ่ไม่เริ่มเลย
ล้อเดิม อ่าเนี่ยล้อล้อล้อติดรถ ส่วนใหญ่พี่แต่งรถก็จะเอาเดิมๆหมด
ครับ อืมครับพี่ ซูเปอร์ เหลืออะไรพี่ของแต่งข้างบนราคา
บนหลังคาก็จะมีกันศาสตร์
ครับ
แล้วก็แหลกตรงรุ่นแบบเต็มหลังคา
ครับผม
แหลกตรงรุ่น
ำอธิบาย rack ตรงรุ่นก่อนพี่ rack ตรงรุ่นนี่คือแบบมันมันหายากไหมพิเศษไหม
ก็ของ ตอนนี้หายาก ถ้าตอนที่เราซื้อซื้อกันทีแรกก็ ตอนนั้นก็ เป็นแสนนะถ้าซื้อของใหม่
อืม โคตรแพงเลย
เพื่อนๆ
เออ
rack ครับ
แหลกมันใหญ่ใหญ่นะเนี่ยไปไปดูฝั่ง
เป็นแสนครับ ดูนะดูนะแต่แต่ข้างบนใหญ่มากนะเต็มหลังคา
มาดูฝั่งนี้มาดูฝั่งนี้
อ๋อคือมันทั้งแผงเลยเหรอพี่
ใช่ใช่ดูดูดิ
เนี่ยหลังคาเต็มหลังคาเลยไปดูฝั่งนี้ นี่คือของเขาเลย
อืมครับอ๋อยือสุเลย
เออนี่ไง
อ่า Isuzu ก็คือแหลกของเขาเลยนี่
เออว่ะ โลโก้โลโก้มาเลยว่ะ
แล้วมันเต็มหลังคา อย่างเงี้ยขึ้นไปนอนดูดาวได้เลยนอนนอนได้สองคนนี่คือ rare item
อ๋อของรุ่นมาเลยของทรูเปอร์เลย
อ่า rare item หายากแบบ
เออ
ไม่ค่อยมีใครมี
ครับพี่
อืม
ไม่ค่อยมีใครมี
แพงไหมพี่คันนี้รวมๆกี่บาทพี่
คันนี้พี่แต่งก็ ทำไปทำไปเรื่อยๆก็ตก เกือบสามแสนนะ
อ๋อรวมรถด้วย
รวมรถแล้วก็แต่ง
เฮ้ยก็ไม่แพงเนอะ
ที่ทำ
ไม่ใช่อย่าอย่าลืมนะ
เออ
รวมรถด้วยนะ
อ่า
ไอ้ที่นี้ไปแสนนึง
ไอ้นี่ไอ้นี่พี่ซื้อมาไม่ถึงแสนนะ
เออ เออ
พี่ซื้อมาสองหมื่น
อ๋อแต่ถ้ามือหนึ่งเนี่ยเป็นแสน
อ๋อ
แต่มือหนึ่งตอนนั้นอ่ะที่ออกมาเป็นแสน
โอ้โห
ก็รถคันเป็นล้านอ่ะ
แต่แต่ แต่ตอนนี้ก็น่าจะหายากอยู่มั้งพี่
อืม
ตอนนี้หาไม่มีอ่ะ
ไม่มีแล้ว
เออ
ก็เป็นเป็นแสนก็มีคนซื้ออ่ะพี่ถ้าถ้าเกิดคนต้องการจริงนะ
ไม่ไม่มีต้องคนมีตังค์ครับ
อ่า โอเคครับไปเดี๋ยวเราไปทดลองขับคันนี้กันดีกว่าเพื่อนๆน่าอยากลองนั่งคันนี้ละ เดี๋ยวให้พี่แอนเก็บสัมภาระนิดนึง
เดี๋ยวให้เอ็มขับก็ได้เอ็มเคยขับแล้ว
ให้ผมขับพี่
เขาติดใจอ่ะ
เอางั้นเหรอพี่ขับดีกว่า
เอาพี่ขับ
พี่ขับดีกว่าพี่ขับดีกว่า
นี่ให้เพื่อนขับมันก็ได้
ประตูเท่ดี
อ่าพี่ชอบอีกอย่างประตูปกติอ่ะ มันจะเปิดขึ้นอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ ครับ
ครับ
คันนี้ที่พี่ชอบของเขาก็คือประตูแบบเปิดออกข้าง
เป็น
อ๋อ
เป็น
สองบาน
เป็นเฉพาะรุ่นนี้ใช่ไหมพี่
ใช่
อ๋อ
เพราะส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ประตูเขาก็จะเปิดยกขึ้น
อ่าใช่รุ่น
อ่า
เป็นบานเดียว
ใหม่ๆเหมือนพวก Fortuner เป็นอะไรนะพี่เนาะ
เอ่อรถในไทยก็ส่วนใหญ่ก็เปิดขึ้น
อันนี้ก็จะแบบพวกเหมือนหมุนผู้จี๊ป
เอ่อเหมือนพวกรถทางยุโรปอะประตูแบบตู้กับข้าวอะ
ยังไงพี่นะ อ่า ใช่ใช่
แต่อันนี้มันแบบ
เจ๋งเลยอ่ะ
ยกชิ้นใหญ่
สายสายป่าของจริงเลย
แล้วแม่งเฟี้ยวมันปีนบันไดได้เลยไงนะ
ใช่ปีนขึ้นไปปุ๊บ
เออ ที่สามแสนเองว่ะ น่าขับนะพูดถึงอะ
สามแสนก็แต่งแต่ถ้าเราซื้อตอนนี้ ก็ไม่แพงเท่าไหร่
อืมครับ
สภาพดีก็สองแสนนิด
อืมครับพี่ โอ้พี่อันนี้เก็บงานสวย
ราคา รถสองแสนเนาะแต่แบบประโยชน์การใช้งานเยอะ
อืม
แล้วก็จะติดใจ
โอเคพี่ปะเดี๋ยวเราไปลองนั่ง
รถเก๋งก็
รถพี่อันอีกคันหนึ่งนะครับ
รถเก๋งก็ไม่ค่อยอยากขับเลยถ้าขับ
<laughs>
เอ้
นี่มีเสียงด้วย
เดนโก้ครับ
เออ ไอที่มันอยู่ใน iPhone เรียกว่าอะไรวะ
สิริ
เออ Siri เฮียอีซูซุมี Siri ด้วย
เครื่องเดียวติด
เครื่องนิ่มมากพี่ อ่ะตอนนี้พวกเราก็ขึ้นมาอยู่บนรถ Isuzu อะไรนะพี่ Camper
ทูเปอร์
Trooper นะครับ เดี๋ยวไปลองนั่งกันดูนะครับเดี๋ยวให้พี่แอน
อันนี้ก็แอร์เย็นทั้งคันนะมีแค่มีแค่เนี่ยข้างหลังไม่มีนะ
ใช่ใช่เนี่ย
อ๋อข้างหลังไม่มี
แต่เย็นถึงข้างหลังนะ
แต่เย็นละเย็นแล้วพี่เย็นแล้วเย็นมาถึงแล้วใช่
เย็นถึงแถวสามคันเนี้ย
อืม
บอกตัวอู้เดี๋ยวนะ
โหย เบาพี่เบา
มาแล้วจ้า
โอ้ยขับขับเป็นรถซิ่งเลย
ไม่ใช่เราดูสมรรถนะมัน
อืมครับพี่
เวลาที่เราไป ไปเที่ยวอ่ะเจอทางอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
มันไปแบบ มันไปได้โค้งเคงแต่ว่าแบบหัวไม่สะบัดไง
อืม อืม
ถ้าเป็นพวก
คัน คันนี้จริงๆมันเหมาะมันเหมาะกับกูมากเลยนะเว้ย
เออ มึงเอาไปทำงานนะ
เพราะกูเออเนี่ยแม่งไซส์แต่ละไซส์กูมึงดูดิ
เออใช่ไปไซต์งานเนี่ยไม่ต้องห่วง อ่ะขับนิ่มป่ะ
ครับ
แต่คันนี้มันข้อด้อยของมันก็คือ อความเร็วมันออกตัวมันจะอืดเพราะรถมันหนักเครื่องมัน
ครับ อืมอืม
อ๋อ
แต่ว่าถามว่ามันได้ความนิ่มนวลแล้วก็ มันสามารถไปได้ทุกที่ แต่เพียงแต่ว่ามันไม่ปื๊ดป๊าดเหมือนพวกแลนด์ครูเซอร์พวก ไอ้เครื่องใหญ่ๆอะไรพวกนั้น
ครับพี่
แต่ถามว่าความเร็วของมันก็ร้อยสี่ร้อยห้าก็ไปได้
อืม ผมว่ามันใช้งานดีเลยนะเนี่ย
ใช้งานดี
ถ้าแบบเทียบกับราคานะพี่นะ
ใช่
เออ
อ๋อมันถ้าไปเทียบ
คุ้มเลยอ่ะ
เอ็มลองเคยขับดูเอ็มก็จะรู้ว่ามันเออทัศนวิสัยและความนิ่มนวลของมัน
ครับ
ขับลุยขับอะไรพวกนี้มันก็ ถ้าเป็นพวกรถ เอส ยู วี ใหม่ๆพวกนี้
อืม
อย่างไรมันจะ เวลาเจอคลื่นอะไรเงี้ยมันจะดีดสะบัดเราอย่างนี้เลยนึกออกป่ะ
อืม ครับ
เวลาที่เราไปลุยอ่ะมันจะดีดเราสะบัดตัวเราอย่างนี้
เออเออจริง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 พี่
พวกรถกระบะฟอร์จูเนอร์อะไรต่างๆอ่ะช่วงล่างมันสู้อันนี้มัน
ครับ
เอส ยู วี โดยตรง
อืม
ไอ้พวกนั้นมันเหมือนแปลงออกมาจากรถกระบะ
อ
ผมผมืผมเคยใช้
ม
เอ่อ เอ่อไอ้นี่อยู่พี่ไอ้อะไรนะ ซี อาร์ วี อ่ะ
อ่า ซีอาร์วี
ซีอาร์ วีก็โยนเหมือนกันใช่เนี่ย
อะไรก็จะจะดีดจะดีด
ใช่โยนโยนเลยครับแบบ แบบ
ไอ้เนี่ยมันนุ่มนุ่มนวล
ใช่ใช่ใช่พี่เวลาตอนตกลงตกหลุมอะไรเงี้ยพวกซี
อ่าตกลม
อาร์ วีมันมีแบบ
อ่ามันจะกระเทือน
ใช่ครับเด้ง
ไอ้นี่มันยวบมันยวบแต่ว่ามันไม่ไม่ไม่โค้ง
ไอ้พวกนี้ก็ของเดิมมันหมดเลยใช่ไหมพี่
เดิมทุกอย่างเดิมหมด
อืมอ๋อติดแก๊สด้วยเหรอครับ
ติดแก๊สนี่ที่เราขับแก๊สอยู่นะเป็นไง
อ๋อ อ๋อ
feeling เหมือนน้ำมันป่ะ
เออ พี่จริงจริงจริงผมเลยนึกว่ารถน้ำมัน
พี่ถึงก็บอกรถติดแก๊สมันไม่ได้ติดแก๊สแล้วเครื่องจะพังหรืออะไรหรอกมันอยู่ที่ตัวเจ้าของรถว่าจะดูแลรักษา
ครับ
ให้
แล้วแก๊สแก๊สคันนี้อยู่ตรงไหนพี่
แก๊สคันนี้อยู่ถังโดนัทใต้ใต้ท้อง
ใต้ อ๋อ ใต้เบาะ
เนี่ยอันนี้กดเป็นน้ำมัน
ครับ
นี่ตับเป็นน้ำมันรู้สึกอะไรไหม
ไม่รู้สึกเลย
อันนี้ตับเป็นแก๊ส เป็นแก๊สแล้วรู้สึกอะไรไหม
อืม
เออไม่ต่าง
เหมือนเดิม
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
ใช่
โอ้ นิ่มๆเลยครับพี่ นั่งเพลินเลย
เออพี่ขับไปเชียงใหม่สิบชั่วโมงพี่ตียาวเลย
อืมเนี่ยเพื่อนลองดูครับบรรยากาศ นิ่มสบายเลยครับ เหมือนรถใหม่เลยนะเนี่ย ไม่บอกไม่รู้เลยยี่สิบสามสิบปีแล้วรถคันนี้ เพื่อนดูแลรถดีมาก
ระบบเบรก แต่เบรกจะสู้ไอ้ ที สี่ ไม่ได้
อืมครับ
ตอนนี้เบรกมันจะตื้อหน่อย มันรถมันจะหนัก
ใหม่จริงอะแต่ว่าเนาะเหมือนเหมือนอย่างกับแบบรถแบบ
เออ
รถมือหนึ่งอะ
เรียกรถสุลต่าน
เนี่ยเหมือนพอกูมารู้จักพี่
ใช่ใช่ใช่
เล็กเหมือนกูพอมารู้จักพี่อะไรกูเลยรู้สึกว่าไอ้เหี้ยรถรถที่กูซื้อกันแม่งแพงชิบหายเลย
นี่ เออใช่
ไอ้เหี้ย
นี่นี่ถ้าเกิดเปิดกระจกได้ถืออากายิงปูวงนึกว่าอยู่แบบพวกพวกไอเนี่ยไอไอตะวันออกกลางอ่ะเนี่ย
เออเหมือนเหมือนเหมือนไอ้เหี้ยรถในสงคราม
อ่า ไอ้ทรูเปอร์นี่มันดังเมืองนอกดังนะ
เออ
ครับ
เพราะตอนนี้เขาก็ยังผลิต เป็นป้ายแดงออกมาแต่
ครับ
อ๋อ
ว่าแต่ว่าชื่อรุ่นเปลี่ยนไปแล้วก็ ยี่ห้อเปลี่ยนไป
ครับ
แต่ว่า body อะไรทุกอย่างเหมือนเดิมหมดนะ
อืม คือเป็นรถใช้งานได้จริงๆเลยนะพี่เนาะเขาก็ยังทำผลิตขายอยู่เรื่อยๆแต่บ้านเราทำไมไม่เอามาเข้ามาขายแล้วอะพี่
แต่มันกินน้ำมันเยอะ กินน้ำมัน
หอมกินน้ำมัน
เขาถือไปใช้ตะวันออกกลางนะเพื่อนประเทศแม่งผลิตน้ำมัน
ก็ติดน้ำมันแล้วก็ติดแก๊ส
ประเทศแม่งผลิตน้ำมันเองว่าแบบ ก็คือน้ำมันแม่งถูกกว่าน้ำเปล่าอ่ะ
และและที่สำคัญ
เข้าใจปะ
เออ
ก็คือเราต้องหาช่างที่มันเออเขาเข้าใจ
อืม
อย่างทีสี่พี่ก็ช่างหนึ่งทูเปอร์พี่ก็อีกช่าง
อืมครับแยกไปเลย
เออเราเขาถนัดไง
นี่กดตังค์มายังเนี่ยไหนบอกจะมาจัดรถพี่อันนะคัน
นั่นน่ะดิ
กดยัง
พี่พี่อันถ้าถ้าผมสนใจทีสี่นี่
อ่ะ
สักเท่าไหร่พี่คันเขียว
ที่ขันเขียว ขันเขียวก็บวกไปเลยทำไปเท่าไหร่ก็เท่านั้นยังได้นั่นน่ะ
อ่า
อ่าเหล็กกู นะ
โอ้ย
แรงจริงแรงจริง
มันไม่แรงหรอกแต่ว่ามันก็ได้ของมัน
เออมันไปได้
มันปื๊ดฟาดแต่ถามว่าการต่อเกียร์สภาพรถเป็นไง
เงียบเลยพี่ มันนั่งสบายจริงพี่
เออมันขับสบายไม่หรอกคือเรื่องเรื่องพี่มีมีลูกแล้วไง
เออมันนั่งสบายมันขับสบายจริงผมยังรู้สึกดีเลย ครับ
พอมีลูกนี้จะไปไหนก็ต้องเอาลูกอะไรไปด้วยรถเก๋งมันก็ไอ้อย่างนี้มันดีกว่าเยอะเลย
อืม นั่งสบายเลยพี่
ไม่ต้องมีครอบครัวก็ใช้ได้พี่อย่างเงี้ยผมว่า
เออเย็นหน้าแอร์
ใช่รับหญิงได้เยอะดี
เหรอ รับหญิงแล้วก็หญิงก็พาผู้ชายขึ้นมาด้วย
มา
อ่ะโอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ก็
ที่เข้าศูนย์
อ่ากลับมาศูนย์รถเหมือนเดิมแล้วครับศูนย์เอสโซ
เออ หญิงบอกว่าพี่พี่สวัสดีผัวหนูด้วย
ไป โอเคครับพี่อันเมื่อกี้เราก็ไปทดลองขับ มาเรียบร้อยแล้ว สบายจริง เป็นไงบ้างนี้ความรู้สึกนั่งมา ดีไหม
ทำไมมาเจอรถพี่แอนแต่ละคันนี่แบบจบแล้วทั้งนั้นเลยสวยๆ
เออ
ก็แต่รถพี่ก็พี่ก็ทำจบ
ทั้งนั้นเลยพี่โอ้โห
เออ
สุดยอดครับ
น่าใช้
ใครใครเป็นสาวกรถรุ่นนี้นะ
อืม
ติดต่อพี่แอนได้เลยนะ
อ่า
แบบว่าหาอะไหล่ restore ทุกอย่างนะครับปรึกษาพี่แอนได้
จบเลย
ใช่มาที่มาที่นี่ที่เดียวนี่ปั๊บเอสโซที่เดียวเลยจบ
<laughs> ศึกษาได้
<laughs> ที่นี่จบครับ
โอเคครับยังไงวันนี้ก็ขอบคุณพี่แอนมากๆเลยนะครับที่พาพวกเราไปทดลองขับขี่แล้วก็แนะนำรถ Isuzu Trooper คันนี้ให้เพื่อนๆชมนะครับโอเคครับผมยังไงก็ขอบคุณพี่แอนมากๆครับ
ครับ
ครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับเพื่อนๆทางช่อง YouTube Old School นะครับบ๊ายบาย